สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ขออนุญาตโชว์มะม่วง ตอนแรกก็ไม่รู้มะม่วงอะไรนะครับ เป็นมะม่วง สีแดงก็เลยกดเข้าไปดูนะฮะ
วัดหัวสวนอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นมะม่วงแดง
ขอเชิญกราบไหว้พระพุทธมหาลาภพระประธานในอุโบสถสแตนเลสกราบไหว้หลวงพ่อหลวงในวิหาร
มะม่วงแดงจักรพรรดิ นะมะม่วงแดงจักรพรรดินะ ลูกใหญ่ประมาณแปดขีดนะลูกนี้
เชิญชมภาพพุทธประวัติและกิจกรรมต่างๆของพ่อหลวงรเก้าณศาลาพ่อหลวง
ลูกนี้สุกแล้ว หอม หอม ถ้ากินดิบจะเปรี้ยวนะครับ
และขอเชิญชมพระมหาธาตุเจดีย์สแตนเลสหนึ่งเดียวในโลกกราบไหว้พระอรหันต์ร้อยแปดรูปและเกจิอาจารย์ที่ชั้นสามเสร็จแล้วขอเชิญลงมาชั้นสอง
แต่เราจะ เราจะปอกลูกเล็กให้ดูเพราะลูกใหญ่กินไม่หมดเมื่อกี้ เรามีมะม่วงเยอะใช่ไหมครับเราก็ลองปอกให้ดูว่า มะม่วงแดงจักรพรรดิเนี่ย มันเป็นยังไง
และชั้นหนึ่งเพื่อมาดูกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามีประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
นะครับอันนี้ยังไม่ค่อยสุกนะฮะ ปอกมาแล้วก็ นี่ครับเนื้อก็จะแบบนี้ฮะ
ดูกิจกรรมของวัดหัวสวน
แหมก็น่ากินอยากกินจังเลยอยากชิมอ่ะ
และของพ่อหลวงรเก้า ทุกๆท่านที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหัวสวนในครั้งนี้
อยากชิมดูว่ามันเป็นไง เอาลูกเล็กมาปอกนะครับเนี่ย ลูกใหญ่ปอกกินไม่หมดนะครับ
ท่านจะมีโชคมีลาภมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้น
จะได้ของเดี๋ยวก็แช่เย็นไว้ในตู้เย็นของทาง เนี่ยอยู่ที่วัดหัวสวนนะครับมหาเจดีย์สแตนเลสใหญ่ที่สุดในโลก
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
มะม่วงเนี้ย
จะเดินทางกลับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับถึงเคหสถานบ้านเรือนโดยสวัสดิภาพขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ
ลูกศิษย์เอามาถวาย มาจำหน่ายนะโลละยี่สิบบาทช่วงนี้มะม่วงมันเยอะ ก็มาจำหน่ายโลยี่สิบ ถ้า เหลือทำไงเหลือแล้วก็ไปกวนนะครับ แต่มะม่วงบางบางประเภทเนี่ยกวนแล้วเนื้อมันยุบมากเพราะว่า อ่ามันมันจะเป็นมะม่วงต่างประเทศนะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่สุกมากก็ไม่กลิ่นไม่เท่าไหร่ แต่ผมอยากชิมให้ดูนะว่า
วัดหัวสวนอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
มันกินแล้วมันเป็นไงมันมันหอมยังไง
ขอเชิญกราบไหว้พระพุทธมหาลาภพระประธานในอุโบสถสแตนเลสกราบไหว้หลวงพ่อหลวงในวิหาร
นะครับ แล้วก็ปอกปึ๊บปึ๊บ วิธีการปอกมะม่วงก็คือผมเป็นชาวสวนนะ ปอกอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่จานนี่นะครับ
เชิญชมภาพพุทธประวัติและกิจกรรมต่างๆของพ่อหลวงรเก้า
เสร็จแล้วก็จะสวยงามอยู่แบบนี้ ก็จะแบบนี้ลูกนี้อาจจะยังไม่หวาน
ณศาลาพ่อหลวง และขอเชิญชมพระมหาธาตุเจดีย์สแตนเลสหนึ่งเดียวในโลกกราบไหว้พระอรหันต์ร้อยแปดรูปและเกจิอาจารย์ที่ชั้นสามเสร็จแล้วขอเชิญลงมาชั้นสอง
นี่นะฮะ ลองชิมดู มะม่วงแดงจักรพรรดิ อือหือ มันจะหอม
และชั้นหนึ่งเพื่อมาดูกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
หอมขึ้นจมูก มันหอม
มีประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
หวานพอสมควร นี่ขนาดยังไม่ค่อยสุกมากนะเนี่ย
ดูกิจกรรมของวัดหัวสวน
ลูกเล็กด้วย
และของพ่อหลวงรเก้า
แต่ลูกใหญ่ไม่ต้องพูดพูดถึงนะกินกันทั้งครอบทั้งบ้านเลยครับ
ทุกๆท่านที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหัวสวนในครั้งนี้
อีกชิมอีกคำ อือหือ
ท่านจะมีโชค มีลาภ มีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้น
เนื้อมัน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
นุ่มละลายในปาก
จะเดินทางกลับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับถึงเคหสถานบ้านเรือนโดยสวัสดิภาพขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ
จะมีอม อมแบบ ไม่หวานจัดนะฮะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ติดเปรี้ยวนิดเดียว มาเชิญนะครับมา อุ่นมะม่วงจะหมดแล้วตะกร้านี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับเหลือประมาณสัก เหลือสักยี่สิบสามสิบโลยี่สิบโลถ้าเปิดเลยพรุ่งนี้ไปแล้วเนี่ย คือจะต้องไปเจอกันในในรูปของมะม่วงกวนแล้วนะครับเพราะนี้ก็สุกแล้ว นะเชิญเชิญที่วัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลส
วัดหัวสวนอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็พระอุโบสถสแตนเลสที่แปดริ้วครับนะกดหาเกิดในกูเกิล
ขอเชิญกราบไหว้พระพุทธมหาลาภพระประธานในอุโบสถสแตนเลส
ได้นะครับผม